Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับเราอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับแล้วก็มาอยู่กับ ID หลักของลุงยุทธนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาสุ่มกาชาทั้งหมด 7000 รูบี้นะครับผมทุกคนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องลุงยุทธ Channel ด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมเตรียมขนมกระตงกระเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำนะครับผมมานั่งรับชมลุงยุทธสุ่มกาชากันด้วยนะครับโอ้โห เกียร์ชิ้นนี้ถือว่าดีมากๆผมจะสุ่มเป็นเกียร์ชิ้นของสายพลังนะครับเป็นวิทยุนายสถานีนะครับเดี๋ยวเรามาดูตู้กันหน่อยนะครับว่ามีอะไร นอกจากเกียร์วิทยุนะครับก็มีถุงยางอนามัยไม่ใช่ถุงยางอนามัยครับเป็นถุงมือนายสถานีครับผมพูดผิดครับขออภัยครับเกียร์ชิ้นนี้น่าโดนมากๆนะครับผมก็น่าสุ่มทั้ง2ชิ้นนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเสื้อก็ไม่น่าสุ่มนะครับอย่าไปสุ่มเลยเชื่อผมโอเคครับผม <laughs> เรามาอยู่ที่หน้าตู้แล้วนะครับหวังว่าเกียร์หน้าตู้นะครับเดี๋ยวดูเกียร์ชิ้นนี้ก่อนแล้วกันมีหลบมีต้านนะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง จัดนะครับต้องจัดแน่ๆเกียร์ช่องท้ายที่มีหลบมีต้านนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับผมซึ่งเป็นเกียร์8ดาวแบบนี้ด้วยนะครับไป ดอกแรกเปิดหัวถ้าดอกแรกไม่ดีเนี่ยผมจะเปลี่ยนภาษาทันทีแล้วก็จัดการนะฮะตั้งเป็นสูตรตั้งตัวไก่ไว้1ตัวนะครับผม ตัวไก่จะเป็นตัว5ดาว6ดาวอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ มาโอ้โหไม่ออกครับ ไม่ออกครับแบบนี้เราก็ต้องเปลี่ยนสิครับผม เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนภาษานะครับผมเปลี่ยนทีมหลักเปลี่ยนอะไรกันหมดเลยนะฮะโอเคครับผม เรียบร้อยฮะเปลี่ยนภาษากดเข้าไปเลยครับแบมเข้าไปนะโอเคครับเปลี่ยนภาษามาเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยน เคาน์เตอร์ครับเปลี่ยนหน้า home ของเราครับคือเปลี่ยนทีมของเรานะครับ เป็นตัวไก่นะครับเดี๋ยวผมไปหาขออนุญาตไปหาตัวมาตั้งไว้ก่อนนะครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนผมก็ตั้งเป็นตัว6ดาวไว้นะครับเป็นตัว6ดาวไว้1ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้จะใช้ได้ผลอีกครั้งหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่เราใช้ได้ผลมาเกือบทุกคลิปเลยนะไปลองไปก่อนเลยโลที่2ครับผม รอบที่2หลังจากการเปลี่ยนภาษานะครับเปิดมาเปิดมาเปิดมาโอ้โห โอ้โหกินตุตุว่ะ กินมาแบบตุตุเลยทุกคนจัดไปครับเปิดเปิดเปิดบีมบีมแบมโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่มีวี่แววครับผมไปกันต่อเลยนะฮะหวังว่ามันจะได้สัก3ชิ้นไปเปิดเปิดโอ้ยมาแล้วเฮ้ยมีแววมีแววครับโอ้โหถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ดีนะครับครีมปากกาอัจฉริยะอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมปากกาลีโอนาร์ดนะฮะมันเป็นภาษาจีนไงผมก็จำไม่ได้ซะด้วยสิ เปิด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  เอาเรื่อง เอาเรื่องมาไปกันต่อครับดูมีกลิ่นนะดูมีกลิ่นนะผมขอออกมาหน้า home แล้วผมขอเข้าไปใหม่นะฮะทุกครั้งที่มันมีกลิ่นเนี่ยผมจะออกมาหน้า home ก่อนนะทุกคนแล้วผมจะเข้าไปใหม่แล้วผมก็ไปเปิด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 โอ้เห็นป่ะเห็นป่ะโอ้โห ได้ปืนได้ปืน <laughs> เอามาทำไมครับเนี่ยมาไปกันต่อเลยครับผมจังหวะนี้เปิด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 โอ้โห ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่โดนเลยนะฮะจังหวะนี้ไปกันต่อครับเปิดเปิดเปิด เฮ้ย เฮ้ย คอนมาว่ะ คอนมาว่ะท่านผู้ชม <laughs> เอามาทำไมครับเนี่ยขอไปกันต่อเลยครับเปิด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 โอ้โหถุงมือครับถุงมือครับผมไม่อยากได้เลยครับเพราะว่าถุงมือถุงนี้นะฮะมันอยู่ในตู้ด้วยนะเอ้ยมันอยู่ในกล่องด้วยนะผมกล่องเลือกครับถุงมือซัลลี่อันนี้ฮะมันอยู่ในกล่องด้วยนะครับผมทุกคนโอ้ผมไม่อยากได้เลยว่ะ ไปกันต่อครับเปิดมาโอ้โหไม่มีวี่แววที่มันจะออกมาเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหอย่าหาทำเด้อเกียร์ชิ้นแบบนี้ถ้าเกิดมันเป็น8ดาวมาล้วนๆแบบนี้ออกยากมากเลยเปิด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 ไม่ออกอีกแล้วครับผม โอ้ my god อะไรครับเนี่ย เกินไปนะฮะแบบนี้จัดไปครับมาลุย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 ไม่ออกอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหมาลุยกันต่อฮะไม่เป็นไรครับ นักรบย่อมมีบาดแผลครับผมเปิด เอา <laughs> โอ้โหกดยิกยิกฮะผมกดยิกยิกเลยแต่ก็ไม่ออกนะครับผมทุกคนโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับข้าเนี่ยข้าต้องออกมาหน้าโฮมอีกแล้วเหรอปกติเราจะไม่เป็นแบบนี้นะมาไปกันต่อเลยครับมาวิทยุนายสถานีเปิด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  เอาแล้วเอาแล้วครับจานเอาแล้วมาไปกันต่อครับทุกคนไม่เป็นไรฮะยังเหลืออีกตั้ง 4,000 รูบี้ครับก็ประมาณ20 ครั้งครับทุกคนเปิดไป รัวๆโอ้ มาแล้วเฮ้ย2เบิ้ล2ครับผม นาฬิกาเบนเทนนะฮะอันนี้ก็ดีครับอันนี้ก็ดีโอเคทดแทนกันได้ไม่เป็นไรถือว่าไม่เป็นไรนะนาฬิกาเบนเทนนะครับได้8ดาวมา1ชิ้นอู้ดีจัดไปกันต่อครับผม แบบนี้คือผมต้องดีใจไหมเนี่ย หลังจากได้นาฬิกาเบนเทนแล้วก็ ตบท้ายด้วยเกียร์5ดาว6ดาวแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะ GM เปิดครับผมเปิดครับผมเปิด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 โอ้โห ตาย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 แบบนี้มาไปกันต่อครับทุกคนลุยกันยาวๆครับจังหวะนี่ครับผมมาเปิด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  เกลือจัดฮะ เกลือจัดเกลือจริงครับผมทุกคนมาโอเคฮะไปกันต่อเลยกดยกเลิกกันไปแล้วก็กดไปเลยฮะจังหวะแบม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 โอ้เฮ้ย <laughs> โหตอนนี้รูบี้ก็เหลือน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ถือว่าคุณคือผู้โชคดีนะครับที่ได้เห็นการเกลือแบบนี้นะครับและถ้าเกิดใครมาดูคลิปลุงนะฮะก็ขอให้เปิดได้ทุกคนเลยนะครับส่วนลุงเนี่ยเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับถ้าเปิดไม่ได้อย่างนี้ไม่เป็นไรเลยแต่ขอให้น้องๆเนี่ยมาดูแล้วเปิดได้แบบเยอะๆกันเลยนะครับใครดูพร้อมลุงใครเปิดพร้อมลุงกับคลิปนี้ก็ขอให้ได้เลยนะครับส่วนใครไม่ดูมาถึงตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะไปกันต่อเลยครับผมท่านผู้ชมเปิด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 โอ้โห เหลือจ้าดเหลือ 2,900 รูบี้ครับก็เราจะสุ่มได้ประมาณ11ครั้งเปิดอุ้ยโอ้โหมันเป็น โอ้โหอย่างเกลือครับขอออกไปหน้าโฮมก่อนก็แล้วกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับอะไรครับเนี่ยตัวนำโชคมันไม่เป็นตัวนำโชคแล้วนะครับ <laughs> ไปกันต่อเลยครับโอ้โหเกียร์6เอ้ยไม่ใช่เกียร์6ดิตัวละคร6ดาวอย่าหาตั้งนะครับผมโอ้โหผมรู้เลยว่าเกลือครับวันนี้เกลือแน่ๆจัดไปฮะเปิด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  วิ่เติมเป็นหมื่นครับแต่ว่าเกียร์หน้าตู้ยังไม่ออกสักชิ้นเลยครับตอนนี้ครับโอ้โห 7000 รูบี้ของผม กำลังจะหายไปโอ้โหไม่ออกจริงๆครับทุกคนมาเปิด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 เรียบร้อยครับไม่ออกครับไปต่อฮะไม่เป็นไรฮะเปิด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  โอ้พระเจ้าฮะอีก5ครั้งสุดท้ายครับ1 1 1 1เรียบร้อยเหลืออีก4ครั้งครับผมมาเปิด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 เรียบร้อยครับไม่ออกจริงๆครับมาก็มาดิครับบีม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 โอ้ my god ไม่ออกจริงๆครับไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับไม่ออกก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่าออกนะมึงอย่าออกนะมาไม่ต้องออกเกียร์หน้าตู้ไม่ต้องออกแบบนี้เลยดีมาครั้งสุดท้ายมาครั้งสุดท้ายมาอย่าออกนะอย่าออกนะเปิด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 โอ้ <laughs> what the hell <laughs> มา ลุ้นกล่องกันทุกคนลุ้นกล่องนะครับแล้วมันมีเกียร์ถุงมือแซนลี่ครับถุงมือแซนลี่อยู่ในกล่องด้วยนะทุกคนโอ้โหผมขอตั้งสติแป๊บ ตั้งสติแป๊บครับมา แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยผมขอเปลี่ยนภาษากลับคืนก่อนนะครับเปลี่ยนภาษากลับคืนก่อนครับเผื่อมันจะเป็นการที่แบบว่าทำให้ดีขึ้นนะเพราะว่าเราใช้ภาษาจิ้งกระดือไปแล้วมันไม่ออกนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษาไทยครับเปลี่ยนภาษาไทยแล้วไปสุ่ม กล่องกันครับผมไปสุ่มกล่องกันครับผม มาจัดไปครับ โอเคครับผมมา3กล่องฮะทุกคน3กล่องฮะผมบอกเลยว่า กล่องนี้นะครับ8ดาวครับผมบอกเลยว่า8ดาวแน่ๆผมจะปล่อยให้มันกระเด้งจนผมพอใจนะ เด้งจนผมพอใจนะแล้วผมจะเปิดครับนั่นแหละคือสูตรที่จะทำให้ผมได้เกียร์8ดาวครับหน้าตู้8ดาวหน้าตู้ครับกระเด้งไปเลยมึงกระเด้งไปเรื่อยๆกระเด้งไปเรื่อยๆ กระเด้งไปเรื่อยๆเปิด เกียร์ชิ้นนี้ดีมากครับมีต้าน skill มีพลังชีวิตแล้วก็มีหลบ skill นะครับ <laughs> มาดูกล่อง2ครับกระเด้งสัก3ครั้งครับผมมา1 2เหลือ7ครั้งดีครับ3 4เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยไม่นะไปเปิดอ้าวโอ้โหมันไม่ได้เกียร์หน้าโอ้โหเกียร์จันทาเกียร์จันทาเกียร์ปีใหม่ไม่ต้องเอามาก็ได้ไหมครับจานโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้โอ้โห ผมต้องเลือกเกียร์วิทยุอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมจะไปใส่ให้กับบราวน์นักรบนะครับผมทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ผมอยากจะบอกว่าเกลือมากๆนะไม่ต้องสรุปหรอกเราได้เกียร์แค่2ชิ้นคือนาฬิกาเบนเทนนะครับกับ เจ้าตัวเกียร์ที่เราเลือกมานั่นเองนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนะลุงเติมเป็นหมื่นแต่ไม่ได้สักชิ้นเลยครับผม บ๊ายบายครับ